ขอขออภัยที่อยู่ บางครั้งครับ ยังมีหอย
โอ้ป้ากี่โมงป่ะ
ประมาณเก้าโมงเลยครับ
อ๋อเก้าโมงตะกี้นะ
ครับ
เตียว่าเขาประกาศซ่อหาคนหายนั่นนะ
อ่า
ติดสติบดีนั่นเหรอครับ
ครับ
แล้วไขมาป้าป่ะ
ก็หลานเป็นก็
อ๋อ
หลานคนตายนะ
แล้วจะจะได้บ่บ่ซ่อจุดนี้ก่อนนะมันว่านะ
มันตะคืนนี่ก็ซ่อกันคุยหมดเลยนะ
ใช่ครับ มันมืด
แต่มันอยู่ในน้ำตัวแล้วมันมืดอ่ะ
อ๋อติ
อยู่ในน้ำแล้วมัน
ตีซ่อกันมาแรง มันหวานนะมั้ยก็
ตะคืนเลยครับ
ถึงเที่ยงคืนเลยครับ ว่าอยากเขาขึ้นมาคือไปได้เลยขึ้นไปเลยนะ
ตอนนี้นะ
นั่นแหละครับ รถพุ่นน้ำใสๆที่ไหม้พุ่นนะ
อืม
ไม่ยาวๆพุ่นนะ นั่นเนาะไปเนาะ นะแล้วก็นั่นจะไหม้เนาะ
ครับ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 
ไม่นอนนะ
นี่สองรอบแล้วสามรอบจะกลับบ้านแหมรอบมาหรอคือน่ะ
แม่ยืนเดี๋ยวเนี่ย
กว่ามันพุ่งไปเลยฮะนี่มันจะมีหอยนะ
มันทำต่อไปได้ยังไงวะ
กว่ามันลงไปสะบุดต่อเราพุ่งลงพุ่นไง
มันมีหน้าดีนิดหน่อยนึงนะ
บ่อนี่วิสาวิสาลง น่าไม่ฟังมันน่ะเห็นรอบอะไม่น่ะ
บ่แต่ตะคืนตะคืนก็ซ่อกี่รอบตอนนี้นะ
ก็น่าสามรอบอะ
หลายรอบหลายรอบแล้วครับ
น้องมาฮอตะกี้ตะเจ้าน้องเห็นตรงคอเสื้อนิดหน่อยตรงบริเวณเนี่ยที่มันลอยขึ้นมานะ
ยุดอะมันใส่เสื้อ
พอจะเป็นบริเวณนี้นะ
กำลังร้อยสิบหนึ่งนะ
เออ อยู่ที่ไหนปุ่น ปุ่นเออที่ไม่
เอออยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เอ่อน้องเข้ามาซอตะพุ่นครับเข้ามาซอตรงนี้
เออเดิน มาแล้วก็ทีนี้มาหันใส่เสื้อ
หันตรงนี้แล้วก็หันเสื้อตรงนั้นน้องบ่แน่ใจว่าแม่นก็เลยพยายามหาไม้เคลียร์แล้วบ่ตึง ก็เลยขึ้นไปถามแหมกำว่าแกใส่เสื้อสีอย่างแต่ครับ
สีเหลืองอะอูบอก
อ๋อ
ใช่
คือว่าเขาเขาเขามาซ้ำห้อยเก่าที่เขาซ่อมมาแล้วมั้ยก็
ใช่ครับมาเดินซอกซ่อมไม้เก่านี่ครับ
ฟาดน้ำ
แสดงว่าตอน
ปีลางกระทายะมือทายะแม่นเพราะปีลางกระหันอยู่
ตอนนั้นเปิ้นให้ยังบ่บ่ซบบ่ขึ้นมาเตียเนาะ
บ่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าตอนเขามารอบแรกน้องบ่ได้มาตัวเองครับ
อืม
คือจะป้าจะได้ป้า
อันนี้ อันนี้มันห้องห้องน้ำอย่างนี้
แหมรอบมา
หน้าแม่พวกครับ
อืมอันนี้ตียูแกมันก็เนี่ย
เออลงบ้านไปมานั่งเล่นแถวเนี้ยโต๊ะเนี่ย เนี่ยเป๊เนี่ย เจ้าเนี่ยไอ้เขาเนี่ยหน่อไม้กันเนี่ย
เออเปิ้นจะอยู่นี่
เราเพิ่นก็มามัดเป๊กันนอนพักผ่อนเลยนะ
ปกติคนคนตายไปก็อยู่แต่หมู่นี่มันก็
เอออยู่แต่พวกเนี่ย
หายจากนี้ไปก็ไปลงน้ำพุ่นนะเนาะ
นั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยนี่ที่เขาลงมันหวาเนี่ยเนาะ
เจ้าเจ้าอันเนี้ยเจ้า
เขาที่เขาเอาลงโซเชียลมันหวาไหมก็ ที่ว่าสติเปิ้นบ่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 ค่อยดีนะครับ